กาลครั้ง
There was once a young boy
หนึ่ง มีเด็กชายผู้อ่อนโยน อาศัยอยู่รวมกับครอบครัวของเขาภายในฟาร์มเล็กๆภายใต้ท้องฟ้าสีคราม
living on a small farm underneath a blue sky. Now this story, I warn you, is not for those faint of heart,
สิ่งที่จะเล่าต่อไปนี้ ขอเตือนว่าไม่เหมาะกับคน ขวัญอ่อน
for our sad tale begins with a boy's troubles start.
เรื่องราวอันน่าเศร้านี้ เริ่มต้นจากปัญหาของเด็กชาย เ ด็กชายผู้
All the boy ever wanted was just to be seen,
ต้องการเพียงความสนใจจากพ่อของเขา เท่านั้นพ่อที่ยัง
noticed by his father, who never meant to be mean.
รักเขาเหมือนเดิมเพียง แต่ความหมกมุ่นในงานวิจัยของ ผู้เป็นพ่อได้พราก
He was absorbed in his work, no time for play or talk,
เวลาที่ควรจะใช้ ร่วมกับเขาไปจนหมดสิ้นรู้ตัวอีกทีเด็กชายก็
and the boy grew to despise the click of that lock.
เกลียดเสียงล็อก ประตูไปซะแล้ว
As the lonely days passed, jealous thoughts filled his mind,
วันเวลาผ่านไป ความ อิจฉาในใจของเด็กชายเริ่มก่อตัวขึ้นอย่างช้าๆ
and the boy turned to naughtiness
จากเด็กน้อยผู้อ่อน โยนกลายเป็นเด็กดื้อแสนซุกซน
when once he was kind. So he came up with a plan to get Papa's attention.
เขาเริ่มคิดแผนการเรียกร้องความสนใจจากผู้เป็นพ่อ
And one fateful night he broke into his father's collection.
ในคืนนั้นเอง เด็กชายแอบบุกเข้าไปในห้องเก็บสะสมของพ่อเขาผลักตู้
Contraptions, treasures, and oddities galore.
กระจกจนร่วงลง
He tipped over a glass case, and it shattered on the floor.
ไปแตกกระจายบนพื้นอย่างจังปรากฏเป็นร่างของแมงมุมแปดตาแสนน่า
Came a spider.
กลัวที่ทำเด็กชายกลัวจนแทบสิ้นสติ
It gave the proud boy a fright. Eight eyes peered into his soul, and it lunged in for a...
ทันใดนั่นเอง แมงมุมก็กระโจน เข้าใส่เด็กชายทันที
Oh, turn away, my dear friend.
นี่ ไม่ใช่สิ่งที่ทุกคนควรจะเห็น
I don't want you to see.
เด็กชายและแมงมุมตัวนี้ไม่ควรได้มา
For this boy and this spider were not meant to meet.
เจอกันเลย ในคืนเดียวกันนั่นเอง
For that night, with one bite,
รอยกัดได้เปลี่ยนให้เด็ก ชายกลายเป็นบางสิ่งบางอย่างที่น่าอัศจรรย์
they became something new. A boy and a rat.
ทั้ง สองรวมเข้ากันเป็นหนึ่งเดียวอย่างสมบูรณ์
Now one, no longer two.
ทันทีที่พ่อแม่ของเขามาพบเขาก็ร้อง
His parents screamed and they yelled in fright at the sight
ตะโกนออกมาด้วยความตกใจและขับไล่เจ้าแมงมุม น่ากลัวออกจากบ้าน
and chased him away, where he got lost in the night.
ไปในทันที เด็กน้อยจำต้องวิ่งหนีเข้าป่าไป อย่างไม่มีทาง
He was cold and was scared.
เลือก เขาทั้งหนาวสั่นและ หวาดกลัว
He vowed he'd be nice.
เขาสาบาน ว่าจะเป็นเด็กดี
He begged for a way to change back,
ขอเพียงแค่ให้เขากลับไปเป็นเด็กน้อยคน
no matter the price.
เดิมที่เคยเป็น ไม่ว่าจะต้องแลกมาด้วยอะไรก็ตามก็สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ กลับมาอยู่กับเกม Don't Starve Together กันอีกแล้ว ในอัปเดต Rework ตัวละคร Webber ตามสัญญาเนาะ อัปเดตนี้เนี่ยเรียกได้ว่าหลายๆคนเนี่ย hype กันมากๆเลย Webber นี่แบบน่าจะเป็นอันดับหนึ่งเลยมั้งที่มีคนเนี่ยเรียกร้องให้ rework กัน ทั้งของบอร์ดไทยกับต่างประเทศเลย คลิปนี้เนี่ยทำออกมาช้ากว่าที่วางแผนไว้อะนะ เพราะว่าถ่ายแกนูนนี้หลายรอบมากๆ คือมันมีบั๊กที่งงๆพอสมควรเลย แต่ก็ยังดีนะคะที่ผู้พัฒนาเนี่ยมีการมาอัปเดต patch แก้ไขที่หลัง แต่ว่าก่อนจะไปเข้าเรื่องกันก็ต้องขอขอบคุณ member รายเดือนที่สมัครกันเข้ามาสนับสนุนค่าอาหารแล้วก็สายแมวกันตามธรรมเนียม โดยคราวนี้เนี่ยก็มีสมาชิกใหม่คือคุณมอส คุณอัสดานุชประมูล แล้วก็คุณอิดวอสมี เจ พี ที่เข้ามาเป็นผู้ช่วยปลูกกุหลาบกัน จริงๆแล้วเนี่ยคุณมอสคือสมัครกันเข้ามาตั้งแต่ช่วงอาทิตย์ก่อนๆแล้วนะคะ แต่ว่าโรสเนี่ยอัปเดตรายชื่อช้าก็เลยเพิ่งได้มาประกาศ ก็ต้องขออภัยในความล่าช้าด้วยนะ แล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆสมาชิกทุกคนจากใจเลยนะคะสำหรับในอัปเดตนี้ก็มี skin ใหม่ของตัวละครเข้ามาให้ได้ช้อปปิ้งกันเหมือนเดิม คราวนี้เนี่ยก็เป็น skin ฟาร์ม spider ของตัวละคร Webber ที่น่ารักมากๆอีกแล้ว โดยสามารถซื้อแยกได้ในราคา หกสิบสาม บาท แต่ถ้าอยากได้ความคุ้มค่าก็จัดเป็นกล่อง Webber Deluxe Wardrobe รวม skin Webber ห้า แบบที่มี skin ใหม่ล่าสุดด้วยได้ในราคา หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท ส่วนกล่อง Homespun Chest รวม skin item set Homespun สามารถซื้อได้ในราคา แปดสิบห้า บาท สำหรับใครที่สนใจก็สามารถเข้าไปซื้อได้ที่ร้านค้าภายในเกมเลยนะคะ รวมถึงกิจกรรม Streaming Drops ที่มาพร้อมกับอัปเดตนี้เนี่ยก็งานดีไม่แพ้กัน เพราะว่ามาใน skin Rock Jaw Cell จาก Nautical Collection สไตล์หนังฉลามขึ้นหิ้งอย่าง Jaws เลยทีเดียว สำหรับคนที่รับชม หรือ stream เกมครบ สามสิบ นาทีก็รับฟรีไอคอน Rock Jaw Cell รับชมหรือ stream เกมครบ สอง ชั่วโมง รับฟรีภาพพื้นหลังตัวละคร Rock Jaw Cell รับชมหรือ stream เกมครบ หก ชั่วโมง รับฟรี skin Rock Jaw Cell สำหรับกิจกรรมรอบนี้จะอยู่จนถึงวันที่ เก้า กรกฎาคมที่จะถึงนี้ ถ้าเพื่อนๆคนไหนยังไม่รู้วิธีการรับ skin ฟรีก็สามารถคลิกลิงก์มุมขวาบนเข้าไปชมคลิปกันได้เลยค่ะ Webber เป็นตัวละครเด็กน้อยแสนอ่อนโยน สุภาพและเป็นมิตรกับทุกคน ที่มี เอช พี หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า point ค่ากระเพาะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า point และค่าสติ หนึ่งร้อย point เกิดวันที่ สามสิบ เมษายน และมีเมนูโปรดเป็นไอศครีม ในอัปเดตนี้เขาจะเข้าโลก Constant มาพร้อมกับรังแมงมุมหนึ่งรัง เนื้อ monster สองชิ้น และนกหวีดใยแมงมุมซึ่งเป็นไอเทมใหม่ล่าสุด ส่วนวิธีการใช้งานเดี๋ยวเราจะมาแนะนำกันอีกทีหนึ่งเนาะสำหรับระบบที่เพิ่มเข้ามาและเปลี่ยนแปลงไปในอัปเดตนี้ก็ประกอบด้วย หนึ่ง เพิ่มการแสดงอารมณ์ของแมงมุมเข้ามาเพื่อให้แยกระหว่างแมงมุมทั่วไปกับแมงมุมที่กำลังเป็นมิตร หรือว่าถูกจ้างเป็นเพื่อนได้ง่ายขึ้น แมงมุมตัวไหนที่ถูกจ้างเป็นเพื่อนก็จะทำหน้ายิ้มแบบเยิ้มๆที่โคตรจะน่าขนลุกแบบนี้เลย จนเริ่มไม่ชัวร์แล้วนะคะว่าที่ให้ไปนี่คือเนื้อสัตว์หรือว่าเนื้ออะไรนะ สอง แมงมุมในตอนนี้เนี่ยสามารถสวมหมวกได้เหมือนกับเพื่อนหมูแล้วก็กระต่ายแล้ว ซึ่งก็หมายความว่าเราเนี่ยสามารถสร้างกองทัพ อเวนเจอร์สแมงมุมได้แล้วนะคะ แค่ใส่หมวกป้องกันให้กับพวกตัวแม่ทัพสำคัญสำคัญเนี่ยก็ช่วยให้กองทัพแข็งแกร่งขึ้นแล้วล่ะค่ะ หรือว่าถ้าใครเนี่ยมาสายรักสงบ ก็จะสร้างกองทัพแมงมุมสายแบ๊วสาย Miss You สายบาร์บี้ก็ได้เหมือนกันนะ ถ้าเราอยากเปลี่ยนหมวกก็สามารถเอาหมวกอันใหม่เนี่ยใส่ให้แมงมุมได้เลย แล้วมันก็จะ drop หมวกอันเก่าคืนมาให้เราเอง หรือว่าถ้าค่าความจงรักภักดีหมด เพราะว่าไม่ได้ให้อาหารเพิ่มเนี่ยจนมันกลับเข้ารังไป ก่อนเข้าเนี่ยพวกมันก็จะ drop หมวกที่ใส่อยู่เนี่ยคืนมาให้เราเหมือนกัน สาม นอกจากจะใส่หมวกให้พวกแมงมุมได้แล้ว พวกอาหารพิเศษที่ให้เอฟเฟกต์ต่างๆ เช่นเพิ่มเลือดเพิ่มพลังโจมตี ก็ยังจะมีผลกับแมงมุมเมื่อพวกมันกินเข้าไปด้วยนะ อย่างถ้าเราเนี่ยให้แมงมุมกินอาหารที่โรยผง chili flakes ก็จะเพิ่มพลังโจมตีของแมงมุมจาก ยี่สิบ point เป็น ยี่สิบสี่ point หรือว่าถ้าเราให้แมงมุมกินอาหารที่โรยผง garlic powder ก็จะเพิ่มพลังป้องกันจากที่ต้องโดนหมาป่าตีทีละ ยี่สิบ point ก็จะเหลือแค่ สิบสามจุดสาม point เป็นต้นค่ะ สี่ เว็บเบอร์ยังสามารถจับแมงมุมที่กำลังนอนหลับใส่ช่องกระเป๋าได้ด้วย คือจับมาเก็บไว้ได้เหมือนกับพวกนก กระต่ายตัวเล็กพวกตัวแครอทอะไรแบบนี้เลย แล้วก็แมงมุมที่อยู่ในช่องกระเป๋าจะสามารถหิวตายได้ เราจะต้องคอยให้อาหารมันเรื่อยๆ ถ้าจำเป็นต้องเก็บเอาไว้นานๆ แต่ถ้าให้อาหารมันก็เท่ากับว่าเป็นการจ้างมันเป็นเพื่อนแล้วนะคะ ถ้าปล่อยลงพื้นเนี่ยมันก็จะเดินตามเราเป็นเพื่อนไปสักพักหนึ่งเลย ส่วนตัวละครอื่นๆก็ทำได้เหมือนกัน แต่จะต้องใช้กับดักเท่านั้น คือปกติเนี่ยเวลาที่แมงมุมมาติดกับดักก็จะตายกลายเป็นของ drop ให้เราเลยใช่ไหม แต่คราวนี้เนี่ยจะเก็บได้เป็นตัวเลยค่ะ แต่ถ้าไม่อยากได้แมงมุมเป็นตัวก็สามารถกดค่าในช่องกระเป๋าได้ตามปกติเนาะ ห้า เว็บเบอร์ในตอนนี้สามารถเข้าไปนอนหลับข้างในรังแมงมุมขั้นที่สามได้แล้ว โดยจะใช้งานได้ในตอนเย็นแล้วก็ตอนกลางคืน ขณะนอนเนี่ยจะเพิ่มเลือดแล้วก็ค่าสติเรื่อยๆ แต่ว่าลดค่ากระเพาะคล้ายๆกับเวลานอนเต็นท์เลย แต่ว่าอัตราการเพิ่มเลือดแล้วก็ค่าสติจะน้อยกว่าหน่อย แล้วก็ยังลดค่ากระเพาะมากกว่านิดหน่อยด้วย พูดง่ายๆก็คือเต็นท์ก็ยังดีกว่าอยู่ดีนะคะ แต่ว่าข้อดีก็คือในตอนนี้เนี่ยเว็บเบอร์สามารถหนีตายเวลาเลือดหรือว่าค่าสติใกล้หมด เข้าไปซ่อนในรังแมงมุมข้างทางชั่วคราวเวลาฉุกเฉินได้แล้วนะ แต่ก็ต้องระวังว่าถ้ารังแมงมุมโดนโจมตีขณะที่เรานอนอยู่ เราก็จะหลุดจากสถานะนอนหลับออกมาข้างนอกทันทีนะคะ แล้วที่สำคัญคือใช้นอนหลบภัยจากชาลีข้ามคืนได้เลยด้วย ถ้าสมมติว่าโลกเราเนี่ยมีรังแมงมุมตั้งอยู่เกือบทุกไบโอม ก็แสดงว่าเราจะมีเต็นท์ฉุกเฉินตั้งอยู่แทบทุกที่เลยละค่ะ ขอแค่มีอาหารเตรียมเอาไว้รับมือกับความหิวก็พอแล้ว หก เว็บเบอร์สามารถโกนรังแมงมุมด้วยใบมีดโกน เพื่อลดระดับขั้นของรังแมงมุมทีละหนึ่งขั้นได้แล้ว การโกนรังแมงมุมแต่ละขั้นเนี่ยจะ drop ใยแมงมุมหนึ่งชิ้นเสมอ เพื่อคนที่ไม่อยากให้รังแมงมุมเนี่ยมันกลายเป็นราชินีแมงมุม ก็สามารถใช้วิธีนี้ได้ เช่นแบบว่าคนที่ฟาร์มขนกระต่ายร่วมกับแมงมุมอะไรแบบนี้เป็นต้น แต่ก็ต้องระวังว่าการโกนรังแมงมุมจะเป็นการทำลายชุดตกแต่งรังแมงมุมที่ตกแต่งไว้ ซึ่งรายละเอียดเกี่ยวกับชุดตกแต่งรังแมงมุมเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาพูดถึงกันอีกทีนึงค่ะ แล้วก็ถ้าเผลอไปโกนรังขั้นแรกก็จะเป็นการทำลายรังแมงมุมทิ้งไปเลย แล้วก็จะทำให้แมงมุมสองตัวที่เหลือเนี่ย spawn ออกมาโจมตีคนที่ทำลายรังมันด้วย เจ็ด เว็บเบอร์ในตอนนี้จะมีแท็บพิเศษเฉพาะตัวละครที่ชื่อว่า Spider Care สำหรับ craft ไอเทมแมงมุมเพียบเลย โดยไอเทมชิ้นแรกจะเป็นไอเทมที่ถูกย้ายมาจากแท็บ Structures อย่าง Spider Eggs นั่นเองค่ะ แต่ก็ไม่ได้ย้ายมาแบบเปล่าๆนะ ยังมีการลดจำนวนวัตถุดิบในการ craft ลงด้วย จากที่ต้องใช้ใยแมงมุม สิบสอง ชิ้น ต่อมแมงมุม หก ชิ้น แล้วก็กระดาษปาปิรุสหกแผ่น เหลือแค่ต้องใช้ใยแมงมุมเท่าเดิม ต่อมแมงมุม สี่ ชิ้น แล้วก็กระดาษปาปิรุสสามแผ่นเท่านั้น แปด เว็บเบอร์สามารถ craft Den Decorating Set ได้ด้วยใยแมงมุม หนึ่ง ชิ้น กระดาษปาปิรุสหนึ่งแผ่น และบอร์ดสองแผ่น ก็อย่างที่เคยบอกเอาไว้นะคะว่าเป็น เอ็ม วี พี ของอัปเดตนี้เลย ถ้าใครจำได้คือเมื่อใช้ตกแต่งรังแมงมุมแล้ว จะทำให้แมงมุมภายในรัศมีเนี่ยสงบลง ยิ้มแบบเยิ้มๆแล้วก็เป็นมิตรกับผู้เล่นคนอื่นๆ ราวกับว่าส่งฮอนคูไปให้แมงมุมทั้งรังเลยละค่ะ เป็นมิตรที่ว่านี้เนี่ยหมายถึงทำตัว neutral เฉยๆนะคะ ไม่ได้เป็นมิตรแบบเดินมาตามเป็นเพื่อนทุกคนอะไรแบบนี้ แต่ก็ต้องระวังว่าถ้ารังหรือว่าแมงมุมจากรังนั้นเนี่ยโดนโจมตี จะทำให้ชุดตกแต่งรังเนี่ยโดนทำลายนะคะ ก็ระวังสำหรับเซิร์ฟเวอร์ที่ตั้งรังแมงมุมซะกลางบ้านเลย แบบเห็นว่ามีระบบนี้แล้วก็เลยตั้งประชดอัปเดตเก่าซะเลย แบบนี้เนี่ยเวลามีหมาป่ามาบุกบ้านแล้วรังโดนตีทีนี่แบบเออเพื่อนๆในเซิร์ฟน่าจะต้องวิ่งหัวซุกหัวซุนกันเลยทีเดียวนะคะ ถ้าสมมุติว่าแมงมุมนอกรัศมีชุดตกแต่งรังแมงมุมโดนโจมตีเนี่ยเพื่อนๆแมงมุมที่กำลังเยิ้มก็จะมาช่วยเพื่อนมันสู้ทั้งหน้าเยิ้มๆแบบนั้นแหละไม่ใช่ว่าเยิ้มแล้วจะใจดีไปซะทั้งหมดนะคะแต่จากที่สังเกตคือมันจะหายโกรธง่ายกว่าปกตินะไม่รู้คิดไปเองหรือเปล่าหนีแป๊บเดียวก็เลิกตามแล้วแล้วก็รังแมงมุมที่ถูกประดับจะไม่สามารถเลื่อนระดับขั้นได้นะคะประดับเอาไว้ตอนอยู่ขั้นไหนมันก็จะอยู่ขั้นนั้นไปตลอดนอกจากว่าจะโดนทำลายหรือว่าใช้มีดโกนเนี่ยโกนออกชุดตกแต่งรังแมงมุมสามารถใช้งานกับรังแมงมุมทุกระดับได้ห้าครั้งเพิ่มเติมนิดนึงคือไอเทมชิ้นนี้จะมีรัศมีที่ให้เอฟเฟกต์จำกัดนะคะถึงแม้ว่าแมงมุมจะกำลังเยิ้มอยู่แต่ว่าถ้ามันเนี่ยดันเดินไปห่างจากรังที่ตกแต่งมากเกินไปก็จะหลุดจากอาการเยิ้มชั่วคราวซึ่งก็แน่นอนว่าจะเป็นอันตรายกับเพื่อนๆคนอื่นๆแน่นอนเลยนะคะก็เลยแนะนำว่าถึงจะอัดอั้นยังไงก็อย่าสร้างเอาไว้กลางฐานเลยนะถ้าอยากทำจริงๆเนี่ยก็สร้างกำแพงล้อมเอาไว้ดีกว่าเพราะว่าใน patch นี้เนี่ยแมงมุมที่สงบแมงมุมที่เป็นเพื่อนกับ Webber หรือว่าพูดง่ายๆคือแมงมุมที่กำลังเยิ้มเนี่ยมันจะไม่ตีกำแพงแล้ว เก้า Webber สามารถ craft Webby Whistle ได้ด้วยใยแมงมุมสามชิ้นและกิ่งไม้สองชิ้นโดยเป็นไอเทมสำหรับควบคุมให้แมงมุมเนี่ยตื่นจากรังแมงมุมไกลๆชั่วคราวรวมถึงแมงมุมนอกรังตัวอื่นที่กำลังหลับอยู่แถวนั้นด้วยไม่ว่าตอนนั้นจะยังเป็นตอนกลางวันอยู่ก็ตามเอาไว้ใช้เวลาที่ต้องการหาแมงมุมจ้างเป็นเพื่อนในช่วงกลางวันหรือว่าหาเพื่อนช่วยยามฉุกเฉินแบบกำลังโดนศัตรูไล่ตามอยู่แถวรังแมงมุมพอดีก็สามารถใช้เรียกแมงมุมมาช่วยได้ทั้งรังเลยนะคะนอกจากนี้เนี่ยก็ยังสามารถใช้ออกคำสั่งให้แมงมุมอยู่ในโหมดตั้งรับได้ด้วยในโหมดนี้เนี่ยแมงมุมจะเลิกโจมตีศัตรูที่กำลังสู้อยู่เลยสามารถเอาไปใช้เวลาที่จะถอยทัพได้แบบรู้ว่าสู้ไม่ไหวแล้วจะได้ไม่เสียกำลังพลไปมากกว่านี้แถมในโหมดนี้เนี่ยมันยังจะไม่กินเนื้อที่ตกอยู่บนพื้นด้วยนะเราอาจจะใช้เวลาที่แบบเออพากองทัพแมงมุมเนี่ยไปฟาร์มอาหารก็ได้มันก็จะได้ไม่แย่งกินของ drop ที่ตกพื้นแต่ว่าข้อเสียของมันคือแอนิเมชันเนี่ยมันค่อนข้างนานเลยก็เลยอาจจะต้องกะจังหวะรีบใช้ตอนศัตรูตายทันทีหรือว่าก่อนศัตรูตายแป๊บหนึ่งแล้วเราเนี่ย last shot เอาก็ได้ถ้ากะจังหวะพลาดคือของ drop เนี่ยโดนแน่นอนนะคะเพราะว่ามันเนี่ยกินกันเร็วมากเลยนกหวีดใยแมงมุมสามารถใช้งานได้ห้าสิบครั้ง สิบ Webber สามารถ craft shoebox ได้ด้วยเบาะสองแผ่นทองสองก้อนและเชือกหนึ่งชิ้นโดยเป็นไอเทมสำหรับทำให้แมงมุมที่กำลังต่อสู้อยู่เนี่ยสงบลงหรือว่าเลิกตีนั่นแหละรวมถึงไล่เพื่อนแมงมุมจากการติดตามด้วยสมมุติว่าเราหรือว่าเพื่อนเราเนี่ยเผลอไปกดตีแมงมุมจนทำให้โดนรุมก็สามารถกดใช้ shoebox เพื่อสั่งให้แมงมุมเนี่ยเลิกโจมตีเราหรือว่าเพื่อนได้สิบเอ็ด Webber สามารถ craft healing glob ได้ด้วยน้ำผึ้งสองชิ้นขี้เถ้าสองชิ้นและใยแมงมุมสองชิ้นอันนี้เนี่ยเป็นไอเทมเพิ่มเลือดตัว Webber เองแปด point และเพื่อนแมงมุมโดยรอบแบบ เอ โอ อี แปดสิบ point โดยไม่ได้จำกัดว่าจะต้องเป็นเพื่อนแมงมุมที่จ้างมาเท่านั้นนะคะแมงมุมแปลกหน้าทุกตัวในรัศมีคือได้ฮิวหมดทุกตัว สิบสอง Webber สามารถ craft คุกกี้ Switcher Doodles สำหรับกลายพันธุ์แมงมุมให้กลายเป็นแมงมุมชนิดอื่นได้ ซึ่งตัวไอเทมจะแยกเป็นตามชนิดของแมงมุมเลยนะคะ แล้วการจะได้สูตร craft ไอเทมกลายพันธุ์แมงมุมแต่ละชนิดเนี่ย เราจะต้องปลดล็อกด้วยการเป็นเพื่อนกับแมงมุมชนิดนั้นก่อนเสมอ Warrior Switcher Doodle สามารถ craft ได้ด้วยเนื้อ monster สองชิ้น ใยแมงมุม หนึ่ง ชิ้น และตูดหมู หนึ่ง ชิ้น หลังปลดล็อกผ่านการเป็นเพื่อนกับแมงมุม Warrior Spider เมื่อให้แมงมุมชนิดไหนก็ได้กิน ก็จะกลายพันธุ์กลายเป็นแมงมุม Warrior Spider ทันที Dangle Switcher Doodle craft ได้ด้วยเนื้อ monster หนึ่งชิ้น ใยแมงมุม หนึ่ง ชิ้น และขนกระต่าย หนึ่ง ชิ้น หลังปลดล็อกผ่านการเป็นเพื่อนกับแมงมุม Dangling Depth Dweller เมื่อให้แมงมุมชนิดไหนก็ได้กิน ก็จะกลายพันธุ์กลายเป็นแมงมุม Dangling Depth Dweller Cave Switcher Doodle craft ได้ด้วยเนื้อ monster หนึ่งชิ้น ใยแมงมุม หนึ่ง ชิ้น และหิน cut stone สองก้อน หลังปลดล็อกผ่านการเป็นเพื่อนกับแมงมุม Cave Spider เมื่อให้แมงมุมชนิดไหนก็ได้กิน ก็จะกลายพันธุ์กลายเป็นแมงมุม Cave Spider Spitter Switcher Doodle craft ได้ด้วยเนื้อ monster หนึ่งชิ้น ใยแมงมุม สอง ชิ้น และ niter สี่ก้อน หลังปลดล็อกผ่านการเป็นเพื่อนกับแมงมุม Spitter เมื่อให้แมงมุมชนิดไหนก็ได้กิน ก็จะกลายพันธุ์กลายเป็นแมงมุม Spitter Shadow Switcher Doodle craft ได้ด้วยเนื้อ monster สองชิ้น ใยแมงมุม สาม ชิ้น และเศษพระจันทร์ สอง ชิ้น หลังปลดล็อกผ่านการเป็นเพื่อนกับแมงมุม Shadow Spider เมื่อให้แมงมุมชนิดไหนก็ได้กิน ก็จะกลายพันธุ์กลายเป็นแมงมุม Shadow Spider Nurse Switcher Doodle craft ได้ด้วยเนื้อ monster สองชิ้น ใยแมงมุม สอง ชิ้น และน้ำผึ้ง สอง ชิ้น หลังปลดล็อกผ่านการเป็นเพื่อนกับแมงมุม Nurse Spider เมื่อให้แมงมุมชนิดไหนก็ได้กิน ก็จะกลายพันธุ์กลายเป็นแมงมุม Nurse Spider สำหรับแมงมุมพยาบาลนี่อาจจะงงกันว่าเออไม่เคยเห็นที่ไหนเลย มาจากไหนวะเนี่ย คือมันเป็นแมงมุมชนิดใหม่นะคะ มันเนี่ยจะ spawn มาจากราชินีแมงมุมเมื่อโดนโจมตีเท่านั้น โดยโอกาส spawn ยี่สิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ต่อการเบ่งลูกแต่ละครั้ง มันมี เอช พี สี่ร้อย point พลังโจมตี สิบ point และมีออร่าลดค่าสติ ยี่สิบห้า point ต่อนาที skill ของมันก็ตามชื่อเลยนะคะ คือสามารถ heal เพื่อนแมงมุมในรัศมีรอบตัวมันได้ หนึ่งร้อยห้าสิบ point เป็นระยะระยะ cooldown ทุกๆ แปด วินาที เอาจริงๆเนี่ยถ้าสู้กับศัตรูระดับต่ำถึงระดับกลางเนี่ยจำนวนไม่เยอะ แค่มีแมงมุมพยาบาลตัวเดียวเนี่ยก็แทบจะคงกระพันแล้วอะแต่ว่าในทีมเนี่ยก็ควรจะใช้แมงมุมระดับแมงมุมทหารขึ้นไปในจำนวนมากน้อยขึ้นอยู่กับความเก่งแล้วก็จำนวนของศัตรูด้วยนะคะ ถ้าเป็นแมงมุมธรรมดาเลือดน้อยเนี่ยจะฮิวไม่ทัน แต่ก็มีข้อจำกัดคือแมงมุมพยาบาลเนี่ยจะฮิวเฉพาะในโหมดต่อสู้เท่านั้นนะ ถ้าสู้เสร็จเนี่ยมันก็จะไม่ฮิวละ ถ้าอยากจะฮิวนอกโหมดต่อสู้เนี่ยเราจะต้องใช้ Healing Glob ของ Webber ช่วยเอาเอง เมื่อแมงมุมพยาบาลตายจะสุ่ม drop เนื้อ monster ใยแมงมุมหรือว่าต่อมแมงมุมอย่างใดอย่างหนึ่ง โดยคุกกี้ Switcher Doodle เนี่ยสามารถใช้ได้ผลกับทั้งเพื่อนแมงมุมที่จ้างมาและแมงมุมแปลกหน้า ถ้าเราให้แมงมุมแปลกหน้ากินเนี่ยก็จะเป็นการจ้างเป็นเพื่อน พร้อมกับกลายพันธุ์แมงมุมด้วยแบบ two in one เลยละค่ะ นอกจากนี้เนี่ยตัวคุกกี้ยังสามารถกินเองได้ โดยจะเพิ่มค่าความหิว สิบสองจุดห้า point ลดค่าสติ สิบ point และลดเลือด สาม point ยกเว้นตัวละครเว็บเบอร์ที่กินแล้วไม่ได้รับ penalty นะคะ แล้วหลังจากข้อนี้เป็นต้นไปเนี่ยจะเป็นระบบที่เพิ่งถูกแก้ไขหรือว่าถูกเพิ่มเข้ามาใน patch ล่าสุดนะคะ คือก่อนหน้านี้เนี่ยมันจะมี bug ประปรายทำให้ระบบจากอัปเดตบางอย่างเนี่ยมันยังทำไม่ได้ แต่ว่าผู้พัฒนาเนี่ยก็ได้มีการอัพ patch แก้ไขเรียบร้อย ความจริงคือถ่าย footage เสร็จหมดแล้วนะ แต่ว่าพอมี hotfix เข้ามาก็เลยต้องงานรีบนะคะ เข้าไปถ่ายซ่อมถ่ายเพิ่มหลายอย่างเลยสำหรับระบบที่ถูกแก้ไขเนี่ยก็มี สิบสาม Webber จะเดินเร็วขึ้นขณะอยู่บนใยแมงมุม ปกติคือจะแค่เดินด้วยความเร็วปกติ แต่อันนี้คือเหมือนได้ speed boost เพิ่มจากลูซิโอเลยละค่ะ สิบสี่ Webber ในตอนนี้ไม่สามารถโจมตีแมงมุมได้ด้วยการกด F หรือปุ่มลัดโจมตีแบบปกติแล้ว ถ้าอยากโจมตีเนี่ยจะต้องใช้เมาส์คลิกบนตัวแมงมุมเลย หรือกด Control ก่อนเหมือนเวลาจะโจมตีพวกสิ่งมีชีวิตไร้เดียงสา เพื่อเป็นการลดอุบัติเหตุเผลอไปโจมตีพวกแมงมุมด้วยกันเองค่ะ สิบห้า แมงมุมที่กำลังเยิ้มแล้วก็แมงมุมที่เป็นเพื่อนกับ Webber จะไม่ให้ออร่าลดค่าสติตัวละครอื่นๆที่อยู่ใกล้ๆแล้ว สิบหก Webber ในตอนนี้เนี่ยสามารถกินเนื้อสดทุกชนิดได้โดยไม่มี penalty แล้ว ไม่ได้จำกัดแค่เนื้อ monster เท่านั้น คือปกติแล้วจะลดค่าสติ สิบ point ใช่ไหม แต่ใน patch นี้คือไม่ลดแล้วนะคะ ก็แปลว่า Webber เนี่ยสามารถฆ่าสัตว์ใหญ่แล้วหยิบมากินเปล่าๆได้เลย ไม่ต้องเอาไปย่างไฟเนี่ยก็อยู่ได้ นอกจากว่าอยากจะได้โบนัสเพิ่มเลือดอีกนิดหน่อยจากการเอาไปย่างไฟอะนะ สิบเจ็ด ถ้า Webber จ้างแมงมุมเป็นเพื่อนไว้แล้วหลุดหรือว่ากดออกเซิร์ฟเข้าใหม่เนี่ยถ้าแมงมุมอยู่ใกล้มากพอ ก็จะยังคงความเป็นเพื่อนกับเราอยู่นะคะ คือปกติแล้วเนี่ยถ้าออกเซิร์ฟระหว่างนี้ แมงมุมจะเลิกเป็นเพื่อนกับเราทันที แต่อันนี้เนี่ยคือปรับให้ดีขึ้นขอแค่ว่าตอนจะออกเซิร์ฟเวอร์ก็อยู่ใกล้ๆเพื่อนแมงมุมเอาไว้ก็พอนะคะ ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับระบบที่เพิ่มเข้ามาแล้วก็เปลี่ยนแปลงไปจากอัปเดต rework ตัวละคร Webber ถ้ามีข้อมูลตรงไหนผิดพลาดหรือว่าตกหล่นไป ก็สามารถมาคอมเมนต์แชร์เพิ่มเติมใต้คลิปกันได้เลยเนาะก็จะได้เป็นประโยชน์กับเพื่อนๆที่แวะมาชมกันที่หลังด้วยนะคะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนมากๆเลยค่ะที่เข้ามารับชมกัน แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ เออ spoil ให้นิดนึงว่าอัปเดตหน้าเนี่ยจะมี biome ใหม่ในทะเลเข้ามาเพิ่มด้วยนะ เป็น biome แบบหนาวๆเลย แล้วก็จะมีแมงมุมทะเลเพิ่มเข้ามาด้วย ถ้าใครอยากรู้ว่าจะเป็นยังไงก็อย่าลืมกดติดตามกับกดกระดิ่งทิ้งไว้กันด้วยนะคะ มีคลิปมาให้ได้ชมกันเหมือนเดิมแน่นอนค่ะ โอเค ไปละเจอกันค่ะ